สิบห้าวิขึ้นแล้วครับเอาแล้วเตรียมตัวไปแล้ว อ้าว มาธนพัฒน์ครับณัฐพัฒน์จุนเริงครับจากสนธยาครับยังไม่แน่โอ้โหตีวงกว้างเลยไหนขึ้นมาใหม่แล้วยิงโด่งออกไปคันเดียวเลยนะครับ
นี่คือนักแข่งหน้าใหม่ๆเท่านั้นนะครับ
ที่ก็ให้เข้าเพราะว่าเป็น ห้าสิบ cc นะครับเป็น ห้าสิบ เด็กมันเล็กเราปล่อยให้เข้าได้ถ้ารถใหญ่ๆเราไม่มีโอกาสได้เข้าไปครับ
อ่า อ่าใช่นะครับเฉพาะรุ่นห้าสิบเท่านั้นนะครับรุ่นอื่นห้ามเข้านะฮะ
บางครั้งเด็กตัวเล็กๆช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้แต่ขี่ได้นะครับ
ใช่
สนามเรากว้างขวางทีเดียวนะครับสำหรับรองรับนักแข่งที่เอาฝีมือใหม่ๆก็ขี่ได้ด้วยนะครับ เห็นว่าแคบๆแบบนี้ไกลทีเดียวนะครับเราจึงให้แข่งแค่สามรอบสนามเท่านั้นสำหรับ ห้าสิบ cc ใครที่จะมอบรางวัลก็เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ ช่างแหมเลยเนาะ เด็กดูเด็กเป็นไงดูเด็กที่ใส่เต็มที่เลย โอ้โหใส่ไม่ยั้งเลย เด็กแต่ละคนนี่ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับแล้วได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีทีเดียวในการขับขี่แบบนี้ คนไหนอยู่ท้ายๆก็ไม่ต้องว่ากันนะครับเพราะว่าไอ้คนที่ได้คันแรกนั้นสมัยก่อนนี่ก็อยู่คันสุดท้ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วต้องทำการฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ อันนี้อาจจะไม่แรงเท่าเขานะในรุ่นนี้นะครับสำหรับไตตันนะครับอาจจะไม่แรงเท่าเขา ขอบคุณผู้ช่วยวันด้วยนะครับ ทีมงานสจบ้านบึงครับวันนี้ก็ยิ้มแป้นหน่อยเนาะยิ้มทั้งวันเลยนะสจบ้านบึงเนาะ ยิ้มตั้งแต่สองวันที่แล้วเนาะ รถสายงานสจบ้านบึงนี่แรงทุกตัวเลยนะครับ ต้องเหนียวต้องแน่นต้องอึดต้องทนด้วย รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายในรุ่น ห้าสิบ cc แล้ว หกสิบห้า cc นำรถเข้า gate start ด้วย เอาแล้ว เอาไปแล้วครับอันดับที่หนึ่งครับเวลาออกบอกบอกหนึ่งจุดก่อนนะครับ